สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องตลกสาวพาเลาะค่ะ นี่คือบรรยากาศสดๆค่ะพี่น้อง โอ้ยฮ้อนคัก อุทุมพรพิสัยศรีษะเกษค่ะ นี่กำลังสิลงเวทีพี่น้องฮ้อนคักฮ้อนแน่ฮ้อนฮ้อนฮ้อนอันดับแรกเราต้องไปซื้อน้ำก่อนไปซื้อน้ำแล้วจั่งสิย่างไปอันนั้น สวัสดีค่ะ คุณแม่ รีบน้ำกินได้ไป
กำลังสิจาน
เอาน้ำให้แน่
นอนหลับได้แม่นอนหลับ
ไม่ไหวดอก
ต่ำกว่าสามนอนหลับ
อหย่าง
นอนหลับ
บ่แล้วดอกจ้า
นี่ใส่แก้วเบียร์หมดเลย
ที่บ่มีหยังก็แม่นเนาะ
เป็นไดแม่
ก็สิหมุนใต้ท้องรถนี่แหละจ้า
เดี๋ยวในชีวิตฉันซอยกินนอนบนรถแล้วก็นอนใต้ท้องรถ คือชีวิตนก
นกน้อย
ไม่ค่ะ นกห้องชุดเนี่ยสวัสดีค่ะ ตลกสาวที่นี่พี่น้องมาแล้วแล้วลงจากรถแล้ว
แมวล่าแมวล่า
เนาะ เพิ่นแต่นั่น
ก็สิฮ้อนโพดฮ้อนโพให้โสก็ไม่สายไม่เสยอยู่ไส
ฉันมันสาวเฉิมสวัสดี
อันเอาอันโคกจ้า
หลบกันเอียกูฮ้อน
เอารีวิวดู
ที่เรื่องใส่
รีวิวสถานที่
โอ้แต่มันก็โอเคอยู่มันก็กว้างขวางมันก็
เออขันย่ามมือแรกก็จะเป็นตะเบิงเป็นตะยูอยู่
แม่นเป็นตาอยู่อยู่ตั้งสิมันฮ้อน
ฝากฮอดน้องๆผู้เขาสิมาร่วมการร่วมงานน้ำเฮาฤดูกาลหน้าดูเป็นจังได
ไผ
เดี๋ยวนี้เขาโพสต์รับสมัครศิลปินแล้ว
อุ้ยอย่ามาเลยค่ะอย่ามาอย่ามา
เอาอีหลีติ
ลำบากทั้งเวทีพังทั้งห่อนแดดทั้งคูแนวหนาวกะหนาวฮ้อนกะฮ้อน
เออ เอา บ่ทันได้พ้อหนาวจักเทื่ออยู่ปีนี้
เวทีกับพังดูดู
เออ
เขาเพิ่นบ่รับแล้วบ่สู
เขาเจ้าเปิดรับแล้ว
เขาโพสต์มาเต็มแล้ว
เปิดรับสมัครนะครับเปิดรับสมัครโคราชดูๆนะมาคุยกันงานเต็มที่บ่เอา
เออ
อันนั้นเดี๋ยวมาจ่ายเด้อ
กระเป๋าหนึ่งเด้อ
หยอกหยอกได้จ้าหยอกได้แม่หนูไม่ได้ว่าอีหลีเด้
เออ
ผม
ไป
แม่นดอกค่ะ
แม่ไปเบิ่งไปรีวิวที่นอนนะคะ พี่น้องค่ะเกิดสว่าหมอลำมาฮอดแล้วเขาเจ้าก็สิหาหม่องอยู่หม่องเซาจั่งซี้ล่ะผู้ใดที่แบบว่าคิดว่าเจ้าของสิอยู่บ่ได้อย่าสิมาเด็ดขาดเด้อพี่น้องเด้อเออ
ผู้ใดมีโรคประจำตัวหลายอย่ามาเด้อว่า
ใช่ผู้ลางคนถามว่าอาบน้ำไสบ่มีค่ะสิบอกเลยว่าบ่มีค่ะ การหาห้องน้ำห้องท่านี่ยากลำบากซะเหลือเกิน นี่ นอนยายกันไป จังหวัดใดที่มีร่มไม้หลายๆนี่คือเป็นการดี เป็นการดีของหมอลำแล้วก็หม้องใดที่เป็นวัดเป็นวาตรงไหนที่เป็นวัดเราก็โอเค ยินดี แม่มีหม่องอยู่อยู่บ่นั่นแม่โอ้พี่น้องจะไปย่างหัวสั่นหัวค้อนมาแม่อังกอร์ค่ะพี่น้อง เป็นจังไดเอารีวิวซะก่อน
ว่า
ผู้สิมาอยู่นำเฮาบอกพี่บอกน้องบอกลูกบอกหลานผู้สิมาอยู่นำเฮาซะก่อนเตรียมตัวจังไดนี่
เตรียมตัวเอาเตรียมตัวหาหม่องอยู่แดดนี่
เออ
เตรียมตัวหลายอย่างเตรียมตัวกินมาม่ารสเผ็ดแน่
แม่ยากรว่าบ่ต้องมาเด้อฮ้อนก็ฮ้อนเวทีก็พัง
มามาผู้ใดอยากมาก็มาผู้ใดตัวอดทนได้ก็มา
เอออดทนได้หาเงินพี่น้องคันผู้ใดตั้งใจว่าสิมาหาเงิน แนะนำเลยนะคะ แนะนำสถานที่ตรงนี้เลย เอ้า พี่น้องวันไผเจวีตัวนี่มาก่อนหมู่ลงรถก่อนหมู่เพิ่นสิมีเปคู่ใจเด้เออเพิ่นสิมีเปคู่ใจ นี่พี่น้อง เอมอรก็สิมานอนนำแม่ๆห้องชุดอันนี้ผู้จัดการท็อปธนาชัยเด้นี่หมู่บ้านก็ไปนอนนำเลาหั่นล่ะไกลอีหลีเอาถือไว้เนี่ยอันนั้นปูสาดให้แหน่นี่อันใดมีฮ่มก็ถือว่าดีค่ะพี่น้อง นี่จะเบิ่งบริเวณทุ่งนาคือทุ่งนาจริงๆนะคะ คือทุ่งนาจั่งซี้นี่ทุ่งนาเน้นๆคิงๆ
แต่ไปรับกรุงเทพจนบ่ดีบ่มีหอนโฮม
เนาะไปลำกรุงเทพแหมพี่น้องแฮ่งลำบาก
เสียเงินหลายติ
เออ ศิลปินนั่นผู้เพิ่นไปเองเพิ่นก็มีรถมีลาอันนั้นก็ใครที่จะมารถส่วนตัวนะคะก็ถือว่าดีแต่พี่น้องก็ต้องมีคน support นะคะสำหรับคนที่สิมาเด้อแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าสิมาหาเงินอีหลีพี่ออนแนะนำเลยว่า มาแบบนี้สบายสุด เออ มาแบบนี้สบายสบายเรื่องหยังสบายที่ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายนะคะไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายข้าวก็กินฟรีรถก็ขี่ฟรีโอ้ยพี่น้องฮ้อนคักเว้าเรื่องว่าผู้สิมาสมัครเนาะเว้าเรื่องผู้สิมาสมัคร กินฟรีอยู่ฟรีค่าใช้จ่ายบ่ได้เสีย ได้ทิปก็เก็บ เงินค่าตัวก็เก็บก็ซื้อเป็นบางอย่างพี่น้อง ส่วนมากคันเกิดเราอยากแบบอยากกินขนมอยากหยังจั่งซี้ก็สิได้ซื้อแหน่เป็นบางอย่างนะคะสำหรับคนที่สิมาหาเงินหรือว่าสำหรับคนที่ตั้งใจอยากทำงานเก็บเงินก็แนะนำเป็นหม้องนี้เลยค่ะ ระเบียบวาทะศิลป์แต่สำหรับคนที่จะบอกว่าสำหรับคนที่แบบ อยากมาเล่น อยากมาหาประสบการณ์คำว่าประสบการณ์ ของหลายๆ คนเนาะ อันนี้เอมอรบ่รู้เด้ว่าคำว่าประสบการณ์ของพี่น้องแต่ละคนคือกันบ่ แต่สำหรับคำว่าประสบการณ์ของเอมอรนี่ เอมอรอยากสิบอกว่า ประสบการณ์ที่เราออกมาหา มันต้องเรียนรู้จริง มันต้องแบบทุกสิ่งทุกอย่างอะ เจ้าต้องอยู่ให้ได้ เจ้าต้องแบบอดทนกับทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ที่อยู่อาศัย หรือว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมต่างๆ บ่ว่าจะเจอกับอิหยังต่างๆ จั่งเช่น สมมุติว่าห่าลางมื้อก็พ้อคนเมา ห่าลางมื้อก็พ้อหม่องฝุ่น ห่าลางมื้อก็พ้อหม่องบ่มีน้ำบ่มีหยังจั่งซี้พี่น้อง มันมีหลายอย่าง บางคนเคยอยู่สบายๆ แต่สิมาแบบ สิมา เขาเอิ้นว่าหยังอะ สิมาตายย้อนมาอยู่นำหมอลำนี่ติ ตายในที่นี้หมายถึงว่า ตายความสบาย ตาย เคยใช้ชีวิตแบบหรูหรา หรูหราในที่นี้หมายถึงว่าเคยอยู่เฮือน เคยมีคนหาข้าวหาน้ำสู่กิน เคยนอนห้องแอร์เย็นๆ ตื่นขึ้นมาก็แม่นได้กินข้าวโลด ตกยามแลงมาก็ไปหาเลาะหานั่น ก็สินั่งยายกันซี้ล่ะพี่น้อง แล้วก็สิมีการนัดกันเฮ็ดงาน นัดกันเฮ็ดงานยามมื้อแลง นัดกันทำงานตอนเย็น เอาเพิ่นนัดกัน 4 โมงบ่ลงของซี้ ก็สิไปโฮมกันอยู่หม่องเฮ็ดงานนะคะ ช่วงนี้ก็คือพากันแยกย้ายกันไปพักผ่อน แยกย้ายกันไปนอนก่อน บางคนที่อยากย่างไปวัด อยากย่างไปโรงเรียน เพิ่นก็ไปล่ะพี่น้อง สู้ไปแต่ละคนนะคะ เอาเป็นว่าฝากฮอดผู้สิอยากมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับทีมงานระเบียบวาทะศิลป์เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้นะคะ ทางเพจของระเบียบวาทะศิลป์ก็ลงรับสมัครศิลปิน แดนเซอร์นะคะ ผู้ใดที่มีความสามารถในด้านใดนะคะ สามารถที่จะทักมาสมัครกันได้นะคะ ทางเพจของระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจ หรือว่าทางช่องทางที่เพิ่นระบุไว้ หรือว่าเดี๋ยวเอมอรจะปักอันนี้ไว้ให้ ปักรายละเอียดไว้ให้นะคะ จั่งใดกะอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ อยากมาหาเงิน อยากได้ประสบการณ์ใหม่ๆ อยากมาลองใช้ชีวิตนอกบ้าน แล้วก็อยากมาฝึกความอดทน ต้องมาที่นี่ค่ะ ระเบียบวาทะศิลป์ รอยินดีต้อนรับพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ จั่งใดกะอย่าลืมนะคะ ไปก่อนค่ะพี่น้อง เอ้ย ลืมบอก มื้อนี้พ้อกันศรีสะเกษเด้อพี่น้องเด้อ ศรีสะเกษค่ะ อุทุมพรบ่เฮีย อุทุมพรพิสัยนะคะ ศรีสะเกษค่ะ พี่น้อง จั่งพ้อกันใหม่ค่ะ พ้อกันมื้อแลงนะคะ บ๊ายบาย ขออนุญาตพักผ่อนก่อนจ้า สวัสดีค่ะ